ขอบคุณนะครับ ก็เพลงที่ร้องไปเมื่อกี้นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับร้องให้กับคนที่รักจริงๆนะครับก็คือ นะครับคุณแม่นั่นเองนะครับ <laughs> คือ เนื้อหามันถึงจะเป็นเพลงร็อกนะครับแต่ว่าเนื้อหามันก็ช่างหวานซึ้งนะครับก็ ง่ายๆก็คือฉันไม่อยากที่จะเผลอหลับไปเพราะฉันไม่อยากพลาดวินาทีเดียวที่แม่จะคิดถึงคุณ ซึ่งตอนนี้ก็ กำลังอินมากครับกำลังรักแม่มากครับ <laughs> โอเคเป็นไงบ้าง โอ้ดีนะฮะสบายดีนะครับ โอเคครับ ฮะ ก็ขอบคุณมากๆนะครับยังไงก็แล้วแต่ ถ้าผมรักแม่แล้วต้องรักผมด้วยไปร้านเบเกอรี่ของผมด้วยนะครับ สุดท้ายจบที่การขายของนะครับไปร้านเบเกอรี่ของผมด้วยนะครับร้าน Sweet and Sour ครับอยู่ที่ถนนศรีนครินทร์นะครับอยู่ติดกับแมคโครศรีนครินทร์นั่นเองนะครับใครที่ไปไม่ถูกนะครับถามพี่ๆเสื้อชมพูพวกนี้ได้นะครับผม ครับ โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่มา